อ่ะ นะครับ ในเมื่อกลืนน้ำลายไม่ลงนะครับไปมีหลอดอาหารหลอดลมมันก็ติดกันน่ะมันไม่มีน้ำเลี้ยงอ่ะ นะครับไม่มีน้ำเลี้ยงหลอดติดกันก็หายใจไม่ออกครับจะไปเหลืออะไร นะครับ นะครับจะไปเหลืออะไรนะครับ ก็หายใจไม่ออกอ่ะก็ลิ้นก็จุกปากละสิครับงานนี้หายใจไม่ออกอ่ะ นะครับพยายามกลืนน้ำลายตัวเองไปเรื่อยเรื่อยๆแหละมันไม่รู้จะไป นะอะไรนะครับเห็นไหมล่ะ แล้วฤดูนั้นนะไปหาผักที่ไหนกินนะครับเห็นไหมไปหาผักหาน้ำที่ไหนกินเด็กมันยิ่งไม่เคยกินมันไม่เหมือนผู้ใหญ่อ่ะ นะครับ นะครับมันไม่เหมือนผู้ใหญ่ นั่นแหละตรงนั้นแหละครับมันเป็นอะไรนะครับเด็กมันหากินเองไม่ได้ นะครับ นะครับมันเลยทำให้เสียชีวิตนะครับทำให้ตายนะครับแต่ก็มีนะครับ FC นะครับบางกลุ่มไปสนับสนุนนะครับ จำเลยนะครับเหมือนกับสนับสนุนให้คนฆ่าคน นะครับไปบอกว่าเขาไม่ผิดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเห็นไหมล่ะเขาติดตามคดีนี้มานะครับเป็นปีกว่านะครับเห็นไหมกว่าจะออกหมายจับได้ นะครับเป็นปีกว่านะครับกว่าเจ้าหน้าที่เขาจะออกหมายจับได้เป็นปีกว่า นะครับพอเขาออกหมายจับแล้วนะครับ ก็บอกว่าเขากลั่นแกล้งเห็นไหมล่ะ มันมาจากไหน FC พวกนี้มันเชื่อมาจากไหนเชื่อมาจากวงแหวนรอบนอก นะครับเชื่อมาจากวงแหวนรอบนอก นะครับ นะครับเพราะมี FC ดูเขาเยอะเขาก็บอกว่าจำเลยไม่ผิดดิ นะครับเขาก็บอกว่าจำเลยไม่ผิดจำเลยไม่ผิดแต่มันสร้างนะครับ เท่ากับอ่ะมันสร้างให้FC เหล่านี้มีจิตใจที่โหดเหี้ยมขึ้น นะครับมันทำให้ FC เหล่านี้มีใจที่โหดเหี้ยมขึ้นนะครับ จริงๆนะครับ 2520กับเทพลีโอ2520นะครับ มุกไงจะใครล่ะกันรอบห้องสวัสดี นะครับจริงๆนะ <coughs> เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ว่าคอยปกป้องเนี่ยนะเมื่อก่อนลุงมงคลก็อยู่ในนั้นน่ะแต่ในเมื่อเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง นะครับการกระทำแบบนั้นมันไม่ถูกต้อง นะครับเป็นการกระทำที่ไม่ถูกนะครับมันเหมือนกับส่งเสริมคนร้ายอ่ะ นะครับถามว่ามันจะพ้นผิดไหมมันไม่พ้นผิดหรอกนะครับแต่มันจะส่งเสริมคนอื่นเนี่ยไปเชื่อไปนับถือคนร้ายเนี่ย นะครับมันจะส่งเสริมคนอื่นนะครับเหมือนวงแหวนรอบนอกนะครับลุงมงคลก็เคยเป็นนะครับเห็นไหมล่ะ ก็พยายามจะไปกล่อมให้คนมาเชื่อ นะครับมาเชื่อเราให้เยอะๆนะคนมาดูเราอ่ะนะครับนั่นแหละมันไม่ใช่ความจริงนะครับเห็นไหม นะครับ มันไม่ใช่ความจริงเพราะฉะนั้นในเมื่อมันไม่ใช่ความจริงเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราละอายแก่บาปละอายแก่ใจ นะครับทำต่อไปไม่ได้ลงไปฟังนโยบายผู้ใหญ่แต่มานะครับว่า นะครับดีค่ะลุงมงคลสวัสดีครับเนาะตะวันรับฟ้านะครับ <coughs> นโยบายเพียบหิ้วนะครับแอบนี้ไปดูน้าแตมาค่านะครับนะโอ้นะครับสั่งตึงยังคนสึงตึงยังมีอยู่นะคะนะมันก็ยังมีอยู่นะครับนะเพราะพวกนี้เขาจะไปเชื่อนะครับไปเชื่อประเภท คนต่างถิ่นน่ะเห็นไหมล่ะ และไอ้พวกนี้มันก็ไม่ได้มีความรู้ใดๆทั้งสิ้นนะครับเห็นไหมล่ะเหมือนไอ้เตี้ยหมาหอนเนี่ยเหมือนไอ้มุดฮีลาเต้ เนี่ยนะครับเหมือนไอ้เจ้าป่วยนะครับเห็นไหมเจ้าป่วยเนี่ยก็เป็นนะครับ เป็นคนเพื่อนบ้านสปป.ลาวของเราอ่ะ เห็นไหมไอ้เจ้าป่วยอ่ะนะครับ นะครับ บางทีคนไทยนะไปหลงไปไหลมานะเห็นไหมล่ะ อาศัยว่ามันไปได้ไปอยู่นอกนะครับ อาศัยได้ไปอยู่นอกนะ ในไอ้เจ้าป่วยนี่นะครับ เห็นไหมแล้วเป็นยังไงล่ะครับพากันไปหลงไหลไปหลงเชื่อมัน นะครับไปอยู่กับแม่นะครับนะจนแม่แก่เฒ่าแล้ว นะครับ ถูกใจมากกันนโยบายน้าแต่กันน้าแต่บอกว่านะครับตื่นเช้ามานะครับนะชาวบ้านนะต้องมายืนเรียงคิวกันนะครับมายืนเรียงกัน นะครับเคารพธงชาตินะเจ้าป่วยนะครับลาวต้มไทยนะครับนะครับ นะครับ เจ้าป่วยเป็นลาวนะครับแต่มาต้มไทยเราเฉยเลยนะครับ เห็นไหมหลอกคนไทยได้สบายสบายนะครับคนไทยมันหลอกง่าย นะครับ การที่จะไปหลอกเนี่ยก็เหมือนไอ้หมูตอนอ่ะ ไอ้หมูสามชั้นอ่ะ มันไปหลอกที่คนที่เขาเข้าวัดเข้าวามันหลอกง่าย นะครับ คนที่เขาเข้าวัดเข้าวาเนี่ยเขาเชื่อนะครับมันหลอกง่ายนะครับเอาเรื่องบุญพูดไปนิดนึง